โอ้โห จี๊บ สามีของแกซื้อรถใหม่เหรอ
ใช่ที่ไหนกันล่ะอิงฟ้า นี่มันรถเจ้านายเขาต่างหากล่ะ
นี่เงินเดือนเท่าขี้เล็บของสามีฉันเนี่ยนะจะมีปัญญาซื้อรถแบบนี้ได้ยังไง
แกก็ว่าไป แกดูสิทั้งกระเป๋าเสื้อผ้าเข็มขัดแล้วก็รองเท้าของแกเนี่ย ชิ้นละไม่ต่ำกว่า30,000แน่นอน
อ๋อของพวกนี้เหรอ สามีฉันเนี่ยเขาเป็นคนซื้อให้เองแหละแต่ว่าเป็นของปลอมทั้งนั้นเลยนะไม่ใส่ก็ไม่ได้เดี๋ยวเขางอแงอีก
อ๋อ <laughs> แบบนี้นี่เอง ที่ผ่านมาฉันก็นึกว่าแก
อิงฟ้างั้นฉันกลับก่อนนะแฟนฉันรอนานแล้วล่ะบ๊ายบายไว้เจอกันนะ
บ๊ายบาย ใส่ของปลอม
ไป เรากลับบ้านกันนะคะ
ทำไม เขาถึงพูดให้เราเสียหายแบบนี้เนี่ย
โซ่ สั่งมาแค่นี้เหรอวะอยากกินอะไรเนี่ยสั่งอีกเลย วันนี้เงินเดือนกูออกเดี๋ยวกูเลี้ยงเองเว้ย
มึงพูดแล้วนะฟีฟ่า นั่น อยากกินอะไรก็สั่งเลยนะ
เงินเดือนได้เท่าไหร่กันเชียว ทำเป็นอวดจะเลี้ยงข้าว ค่าผ่อนบ้านผ่อนรถเนี่ย ยังจะไม่มีเงินจ่ายเลย ยังจะทำมาเป็นอวดดีอีก
ฟีฟ่า ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวเราสั่งเท่าที่พอกินก็พอเนาะ ส่วนค่าอาหารพวกนี้ เราจ่ายใครจ่ายมันดีกว่า
นั่นถ้าเกิดว่ากินข้าวเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปเดินเล่นต่อเนาะ
ไม่เป็นไรดีกว่าจี๊บ เดี๋ยวพวกเรากินข้าวเสร็จพวกเราก็คงต้องกลับแล้วล่ะ พอดีพี่โซ่เขายังมีธุระน่ะ ใช่ไหมพี่โซ่
อ่ะ ใช่ใช่ใช่
พี่ฟีฟ่าที่ผมมาหาพี่วันนี้เนี่ยก็ไม่ได้มีเรื่องใหญ่โตอะไรหรอกพี่พอดีว่า อีก6 เดือนข้างหน้าเนี่ยผมกับแฟนของผมเราสองคนตกลงกันว่าเราจะแต่งงานกันนะพี่ นี่พี่ก็รู้นี่ว่าตอนนี้บ้านผมก็มีแล้วแต่ว่า ผมยังขาดรถอีกคันนึงอะพี่ ที่สำคัญเนี่ย ผมก็ขาดเงินดาวน์อีกนิดหน่อยอะครับวันนี้ผมก็เลย จะมาขอยืมเงินพี่สัก100,000อะครับ
เฮ้ยไอ้น้องชายเงินแสนเดียวเนี่ยไม่ใช่ปัญหาหรอกการที่เราจะมีครอบครัวเนี่ยนะรถเป็นสิ่งที่ต้องมีอยู่แล้ว
ขอบคุณมากครับพี่
ยืมอะไรอีกล่ะฟีฟ่า หนี้ที่เราติดคนอื่นเขาไปทั่วเนี่ยนะยังคืนไม่หมดเลย แล้วแบบเนี้ยจะเอาเงินที่ไหนมาให้น้องชายคุณล่ะ
เราไปติดหนี้คนอื่นเขาตอนไหน
ฟีฟ่าฉันไม่น่าแต่งงานมีครอบครัวกับคุณเลยนะ ลูกกับเมียเนี่ยจะไม่มีกินไม่มีใช้อยู่แล้ว แล้วแบบเนี้ยยังมีหน้าจะมาอวดมีอวดรวยอีกงั้นเหรอ
พี่ฟีฟ่าไม่เป็นไรพี่ ถ้าเกิดว่าพี่ไม่สะดวกก็ไม่เป็นไรหรอกพี่ถ้างั้น ผมขอตัวกลับก่อนนะสวัสดีพี่
ตั้งตั้งตั้ง จิ๊บ เราหย่ากัน
อย่าหรอ
รถยนต์ที่ผมขับเนี่ยนะ ผมตั้งใจทำงานเก็บเงินซื้อมันมาไม่มีผ่อนเลยสักบาทและไม่ใช่รถของบริษัทด้วย ส่วนไอ้กระเป๋ารองเท้าเข็มขัดนั่นน่ะ มีแต่ของแท้ทั้งนั้นไม่มีของปลอมเลยจิ๊บ แล้วเพื่อนของผมเนี่ย การที่ผมจะเลี้ยงข้าวเพื่อนสักมื้อหนึ่งเนี่ยมันไม่ได้เลยเหรอ แล้วคุณรู้ไหม ผู้ชายคนเมื่อกี้เนี่ย เขาเป็นลูกพี่ลูกน้องของผม เขาจำเป็นต้องใช้เงิน แล้วทำไมอะจิ๊บผมจะให้เขาแค่นี้เนี่ยทำไมคุณต้องขัดผมตลอดเวลาเลยอะ ได้ ในเมื่อความคิดเห็นของเราสองคนไม่ตรงกัน เราก็อยากให้จบๆไปเลย
อืม อยากก็อยากสิ นี่ ฟีฟ่า ตอนเนี้ยคุณมีการมีงานที่ดีทำ คุณสามารถบริหารบริษัทใหญ่ได้ แต่เรื่องงานบ้าน เรื่องชีวิตของชาวบ้านเนี่ย คุณรู้ไม่เท่าฉันหรอกนะ ฟีฟ่า ฉันจะบอกอะไรไว้ให้คุณรู้อย่างหนึ่งนะ ว่าเงินที่มันอยู่ในกระเป๋าของเราเนี่ย มันมั่นคงที่สุดละ ดูแลตัวเองดีๆก็แล้วกัน
เอ้ย
ฟีฟ่า น้องตั้งเคยไปหาแกไหม ถ้าเขาไปยืมเงินอย่าให้เขายืมนะ ตอนนี้เขาติดการพนัน ไล่ยืมเงินคนอื่นไปทั่วเลย
จริงเหรอครับพี่
ก็จริงสิ แล้วก็ไอ้โซ่เพื่อนรุ่นของแก ถ้าหลบได้ก็หลบเลยนะ วันๆงานการอะไรก็ไม่ทำ เที่ยวซื้อของแพงๆให้เมียตัวเอง ตอนนี้ก็ทะเลาะกับแม่ของเขา ให้แม่ของเขาเนี่ยขายที่ดินเพื่อจะเอาเงินเนี่ยไปเที่ยวต่างประเทศอีก
พี่นพนี่ พี่พูดจริงใช่ไหมครับ
จริงสิ พี่โทรมาก็แค่นี้แหละ แกก็ระวังตัวด้วยนะ อย่าให้คนอื่นเขายืมกันง่ายๆล่ะ
ครับพี่ ขอบคุณมากเลยนะครับ จิ๊บเขา รู้เรื่องทั้งหมดเลยเหรอเนี่ย จิ๊บ จิ๊บจิ๊บเดี๋ยวก่อนสิ ผมเข้าใจแล้วครับ ว่าทำไมคุณถึงทำแบบนั้นน่ะ ผมเข้าใจแล้ว ว่าทำไมคุณถึงไม่ให้ผมเลี้ยงข้าวโซ่ เพราะว่าเขานิสัยไม่ดี ติดแฟน ใช้จ่ายเงินอย่างฟุ่มเฟือย แล้วที่คุณไม่ให้น้องผมยืมเงินเนี่ย เพราะว่าเขานิสัยก็ไม่ดีเหมือนกัน แล้วก็ยังติดหนี้สินการพนันอีก แต่ ผมก็ไม่เข้าใจอยู่ดีอะจิ๊บ ทำไมคุณต้องใช้วิธีนี้ด้วยอะทำไมคุณไม่บอกผมตรงๆอะ
ฟีฟ่า ฉันบอกคุณหลายรอบแล้วนะ คุณเคยฟังฉันบ้างไหม ในเมื่อคุณเป็นคนหัวดื้อ ฉันก็ต้องดื้อใส่คุณบ้าง คุณจะได้มองเห็นฉันบ้างไง
ผมขอโทษครับ แล้วที่คุณบอกว่ารถที่ผมขับเนี่ย เป็นรถของบริษัท แล้วกระเป๋าเสื้อผ้าเข็มขัดที่คุณใส่อยู่เนี่ย มันไม่ใช่ของแบรนด์เนมทำไมคุณต้องบอกเพื่อนของคุณแบบนั้นด้วยอ่ะ คุณรู้ไหมว่ามันหักหน้าผมอ่ะ
จิ๊บ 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 แกไปเดินห้างกับฉันไหม วันนี้เนี่ยกระเป๋าคอลเลกชันใหม่มันออก สวยมากเลย แต่ว่าเงินเก็บของฉันนะมันหมดอ่ะ แกพอจะมีเงินให้ฉันยืมหน่อยไหม
อิงฟ้าเงินเก็บของฉันก็หมดเหมือนกันไม่มีเงินหรอก เรายิ่งตอนนี้เนี่ยนะยายของฉันก็ป่วยลูกฉันก็ต้องใช้เงินสามีฉันเนี่ยเขาเครียดเรื่องเงินมากเลยนะตอนเนี้ย
<sighs> เนาะ ตอนนี้เนี่ยเงินก็หายาก ฉันเนี่ยมี plan อยากจะไปเที่ยวต่างประเทศ อยากไปไต้หวันไปซื้อของโอ้ยแต่ดูสิเงินฉันเนี่ยไม่มีเลย
ไม่มีเงินแล้วแกจะไปทำไม
แกก็ดูสิคนอื่นเนี่ยเขาก็ไปเที่ยวต่างประเทศกันทั้งนั้น เสื้อผ้าราคาก็ถูกฉันเนี่ยนะอยากจะไปเหมากลับมาสักหน่อย แล้วแกก็ดูสิเพื่อนๆของเราเนี่ยไปเที่ยวต่างประเทศกัน ฉันก็อยากจะออกไปบ้างไม่อยากตกเทรนนะแก จี๊บ
ฟีฟ่า ก็เพื่อนฉันนะสิเขาไล่จี้ขอยืมเงินฉันซะขนาดนั้นฉันก็ต้องหาวิธีปฏิเสธเขาสิ ฟีฟ่า คุณจำไว้เลยนะ การที่เราจะช่วยเหลือใครเนี่ยเราต้องช่วยให้ถูกคนด้วย ถ้าเกิดว่าคุณช่วยเหลือใคร ที่เขาต้องการความช่วยเหลือเนี่ยฉันจะไม่ว่าเลยเลย ฟีฟ่า ฉันก็แค่อยากให้คุณเนี่ยรู้จักปฏิเสธคนที่เข้ามายืมเงินของคุณบ้าง ถ้าเกิดว่าวันใดวันหนึ่งคนในครอบครัวของเราเจ็บไข้ได้ป่วยขึ้นมามันก็จะมีแค่เงินในกระเป๋าของเราเท่านั้นแหละที่จะช่วยเหลือเราในยามลำบาก ไม่ใช่เงินในกระเป๋าของคนอื่นหรอกนะ
ครับ ผมขอโทษ ผมเข้าใจแล้วครับ
ไม่ต้องขอโทษฉันหรอก คุณอะถูกตลอด
ที่รัก ผมเข้าใจแล้วครับ คู่สามีภรรยาเนี่ย ต้องเป็นหูเป็นตาให้กัน ชี้ทางให้กัน ทางที่เราเดินไปด้วยกันเนี่ย มันสำคัญทุกก้าวเลยนะ ไปเรากลับบ้านกันเถอะนะ
กลับทำไมอะ คุณจะหย่ากับฉันไม่ใช่หรอ
ผมสัญญานะว่าตั้งแต่นี้เนี่ยผมจะเชื่อฟังคุณทุกอย่างเลย
ไม่จำเป็น
โบราณเขาว่าไว้นะ ไม่เชื่อฟังเมียเนี่ยไม่เจริญผมไม่หย่าแล้วครับ
ไปกลับบ้าน
ผ้าอนามัยชิ้นนี้ขายเท่าไหร่ล่ะคะ
อันละ20 บาทจ้า
20อ่ะ100ทอนมา80 บาท
ทอน80 บาทนะจ๊ะ20 บาท40 บาท60 บาท70 บาท80 บาท
ได้ งั้นฉันเอาอีก4 ชิ้น เงินอยู่ที่พื้น เก็บเอาเองก็แล้วกันนะ
ฝากไว้ก่อนนะแก
ผักไหมจ้าผักสดๆจ้าผักไหมจ้า
ไอ้ผู้หญิงที่มาร้านเราเมื่อเช้านี่หว่า แม่ค้าจ๊ะผักนี้ขายยังไงเหรอจ๊ะ
มันละ30 บาทจ้า
ฉันจะโยนแบงค์ร้อยให้แก เหมือนที่แกทำกับฉันเมื่อเช้า แล้วแกก็จะโกรธและโยนเงินคืนมาให้ฉัน หลังจากนั้นฉันก็จะหยิบเพิ่มเหมือนที่แกทำกับฉัน <laughs> ถ้างั้นฉันเอามัดหนึ่งจ้ะ
เอ๊ะ นี่มันพ่อค้าร้านขายของชำนี่ ฉันไม่ขาย ไม่ต้องมายืนหน้าร้านฉันเลยนะ วันนี้ฉันไม่ขายแก ออกไปเลยนะ
อะไรของคุณเนี่ยมาไล่ลูกค้าแบบนี้ได้ไง
ฉันไม่ได้ไล่ วันนี้ฉันเมนมา อารมณ์ไม่ดีไม่อยากขาย ไปเลยนะ ไม่ต้องมายืนเกะกะหน้าร้านฉัน ไปสิ ไปสิ ไปสิ
อะไรวะตัวเองนิสัยไม่ดีแท้ๆกลับมาว่าให้คนอื่นเขาอีกอย่างเมนคุณมามันเกี่ยวอะไรกับผม ว่าจะเอาคืนสักหน่อย
นี่แกจะไปไม่ไปฮะ ไป
เอ้ย
ไป ไปเดี๋ยวนี้
ไปก็ได้เฮ้ย เฮ้ยหยุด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 นี่ ใครอนุญาตให้ตัวอะไรก็ไม่รู้เข้ามาในร้านมิซ่า ออกไปจากร้านของฉันเดี๋ยวนี้ ออกไป
นี่ แกกล้าไล่ลูกค้าอย่างนั้นเหรอ
ฉันไม่ได้ไล่หรอกนะแต่พอดีว่ามีตัวเสนียดจันไรกำลังจะเข้าร้านเนี่ยฉันก็เลยกำลังจะปิดร้าน
ปิดร้าน
นี่แก
ไอ้พี่ตา
โอ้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 
นี่พี่บ้าไปแล้วเหรอ
โอ้โอ้โอ้
เขาเป็นลูกค้าเรานะพี่จะไปไล่เขาออกจากร้านแบบนี้ได้ยังไง แล้วอะไรคือปิดร้านใครสั่งให้ปิด
เจฟคือว่า
คืออะไรอีกไปเลยนะพี่ไปขนของที่หลังร้านเลยขนเสร็จแล้วไปล้างห้องน้ำต่อด้วย ไป ไป
จ้า
คุณคะ ฉันต้องขอโทษด้วยนะคะ สงสัยว่าสามีฉันเนี่ยจะกินยาแล้วลืมเขย่าขวด ขอโทษด้วยนะคะ เชิญเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ
เอ้ยแตงโมเว้ยแตงโมมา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 
นี่มันผัวอีแม่ค้าคนนั้นนี่หว่า ดูท่าแล้วน่าจะดุน่าดูนะเนี่ย ตอนเช้าแกทำให้เมียของฉันบิดหูฉันคอยดูนะฉันจะทำให้ผัวของแกบิดหูแกเหมือนกัน <laughs> แกเจอดีแน่
มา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 
<laughs> คุณพ่อค้าครับ
เอาอะไรอ่ะ กินลูกดิ
ดูทรงแล้วน่าจะดุน่าดูแบบนี้โดนซ้อมคามือแน่ <laughs> คือว่า
นี่ฟ้า แกมายืนทำอะไรหน้าร้านเนี่ยฉันบอกให้แกไปล้างผักทำไมแกไม่ไปฮะ ไปเลยนะไปหลังร้านไปล้างผักอย่างนี้ ฉันบอกให้ไป หัวบ้านี่
หน้ายังโหดแต่อยู่ในโหมดคิตตี้นี่หว่าที่แท้ ก็กลัวเมียไม่ต่างจากกูเลยนี่หว่า
แกอีกแล้วเหรอแกมาทำไม
ไม่มีอะไรแล้วจ้าไปแล้วจ้า อิงฟ้า อิงฟ้า คุณอยู่ไหนออกมาเดี๋ยวนี้นะ อิงฟ้า นี่หมายากหมาเย็นจังวะ ออกมาสิวะ เฮ้ย คนเรือจอดตรงนี้เลย เฮ้ย อิงฟ้าอิงฟ้า อิงฟ้าคุณอยู่ไหนออกมาสิอิงฟ้า อยู่ไหนเนี่ย
พี่ตั้งฉันแค่กลับมาบ้านแม่แค่ไม่กี่วันเนี่ยถึงกับอดใจไม่ไหวต้องมารับฉันกลับบ้านเลยเหรอ
นี่อิงฟ้า เธอเข้าใจผิดละ ฉันไม่ได้มารับเธอกลับหรอกนะ แต่ว่าฉันเอาเสื้อผ้าแล้วก็บัตรประชาชนของเธอมาคืนให้เธอต่างหากเวลาไปไหนมาไหนเนี่ยจะได้สะดวกไง นี่คนเรือจอดชิดๆสิ
นี่พี่ตั้ง พี่จะโยนกระเป๋าทำไมเนี่ย นี่แน่
บัตรประชาชนของเธออะ
นี่ พี่จะเอามาให้ฉันทำไม พี่ตั้ง พี่ก็แค่สารภาพผิดมา แค่นี้เนี่ย ฉันก็ให้อภัยแล้ว ทำไม่ได้หรือไง ไป เข้าไปนั่งในบ้านก่อนเถอะ
สารภาพผิดงั้นเหรอ ตลอดระยะเวลา5 ปีที่ผ่านมาเนี่ย ผมยังสารภาพผิดกับคุณไม่พออีกเหรอ ไม่ว่าผมจะทำผิดผมก็ต้องสารภาพผิดหรือว่าผมจะทำถูกผมก็ต้องสารภาพผิดและทุกครั้งเนี่ยผมต้องเป็นฝ่ายผิดอยู่ตลอด แต่ว่าครั้งนี้เนี่ย ผมคิดมานานแล้วและผมก็ตัดสินใจแล้วด้วย เราห่างกันสักพักแล้ว
ฮันแน่ นี่ พี่ไปกินมังกรตัวไหนมาฮะ ถึงได้กล้าพ่นไฟใส่ฉัน ต่อล้อต่อเถียงฉันแบบนี้เนี่ย
มังกรพ่นไฟเนี่ยมันหาซื้อมากินเองไม่ได้หรอกนะ แต่ว่าผมไม่อยากจะสารภาพผิดทั้งๆที่ผมไม่เป็นคนผิดอีกต่อไปแล้ว คุณไม่ต้องห่วงหรอกนะระหว่างที่คุณไม่อยู่เนี่ยลูกของเราเนี่ย ผมจะดูแลให้ดีที่สุด แต่ว่ายังมีเสื้อผ้าของคุณที่ใส่แล้วแต่ว่ายังไม่ได้ซักเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้น้องแจ๋วซัก แล้วก็เอามาส่งให้คุณอีกครั้งก็แล้วกันนะ
น้องแจ๋ว น้องแจ๋วมันคือใครพี่ตั้ง อ๋อ ฉันแค่งอนพี่กลับมาบ้านแม่แค่ไม่กี่วันเนี่ย พี่กลับถึงต้องรีบหากิ๊กพาเข้าบ้านเลยเหรอ ฉันว่าแล้วทำไมพี่ถึงเปลี่ยนไป ไม่กลับมาง้อฉันเหมือนเดิม พี่ตั้ง นี่พี่
เฮ้ยนี่อิงฟ้า เธอเข้าใจผิดอีกแล้วนะ น้องแจ๋วก็คือแม่บ้านที่พี่จ้างมาช่วยทำงานที่บ้านเขาทั้งทำความสะอาดกวาดบ้านถูบ้านให้อาหารหมาแมวเดือนเดือนนึงเนี่ยพี่จ่ายค่าจ้างเขาแค่ 8,000 บาทเองนะ แต่ถ้าเทียบกับเธอแล้วเนี่ยพี่ต้องจ่ายค่าช้อปปิ้งให้เธอเดือนเดือนนึงตั้งหลายหมื่นบาทนะ <laughs> บอกได้เลยจ้างแม่บ้านเนี่ยคุ้มกับจ้างเมียตั้งเยอะ และที่สำคัญเนี่ยเดือนเดือนหนึ่งผมยังเหลือเงินใช้อีกตั้งหลายบาท <laughs> ถ้าจ้างเมียเนี่ย แค่เดือนเดือนหนึ่ง มีเงินกินข้าวก็บุญแค่ไหนแล้ว
ถึงแม้พี่จะพูดอะไรออกมาเนี่ยมันก็ไม่มีประโยชน์หรอกนะ ขอแค่เราเนี่ยยังเป็นสามีภรรยากัน จดทะเบียนสมรสถูกต้องตามกฎหมาย ฉันจะไม่มีวันยอมให้ผู้หญิงหน้าไหนเข้าไปในบ้านดูแลคุณกับลูกเด็ดขาด
เฮ้ยอิงฟ้า คุณไม่ต้องพูดแล้ว ผมว่าเราห่างกันสักพักเถอะ ผมจะกลับบ้านแล้ว แล้วนี่ คนเรือไปไหนเนี่ย เดินกลับก็ได้วะ
พี่ตั้ง เดี๋ยวก่อนสิ รอฉันก่อน พี่ตั้ง เดี๋ยวก่อน รอฉันก่อน ตั้ง เดี๋ยวก่อนสิ พี่ตั้งรอก่อน ฉันขอกลับบ้านด้วยนะ พี่ตั้ง หายงอนฉันได้แล้วนะ ฉันขอโทษ ฉันยอมรับผิดก็ได้ นะนะ หายงอนฉันเถอะนะ
คุณพูดแล้วนะ ต่อไปนี้ห้ามงอนแบบไม่มีเหตุผลอีก เข้าใจไหม
จ้า
ไปถ้างั้นก็ กลับบ้านกันเถอะ
จ้า
คู่สามีภรรยาที่ดี รู้จักงอน รู้จักง้อ รู้จักยอมรับผิด รู้จักแกล้งยอมรับผิดบ้าง มีแต่สร้างชีวิตที่ดีให้กับครอบครัว เรามารักครอบครัวกันเถอะครับ